นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าพระกุกุสันโธ โกนาคมโนกัสสโปโคตโมภาสีอาริยเมตโยเจ้าทุกพระองค์พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย คือว่ามื้อนี้ เอฟ ซี บ่
แอดมินครับยูทูบแอดมิน
อ่า ยูทูบแอดมินเพิ่นได้มาเยี่ยมมายามวัดเฮา เพิ่นอยากมาซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่ล่ะวัดเฮาก็ขาดเขินแนวหลายอย่างอยู่คือว่าอยากเฮ็ดพระ สังพระสังกัจจายบ่พระสังกัจจายแต่ว่าขาดปัจจัยเด้อออกถึงญาติโยมใกล้ไกลก็ดี
สังกระจายสังกระจาย เงินพ่อ
อ่าบ่มี อ่า ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าว่าเทวดารักทั้งหลาย จงมาซอยบันดลบันดาลบันดลจิตดลใจออกตนญาติโยม มาซอยเฮ็ดซอยสร้างนิคาครั้งนี้ ขอให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นกุศลเป็นบารมีทัศะบารมี ปัญญาบารมี แล้วก็ ความดีของงามเนี่ยของของคุณพระสงฆ์คุณพระธรรมอ้างถึง คุณพระพุทธคุณพระธรรมขอให้ มีเดชะมีตบะมีบารมี บังเกิดมีในวัดโศกของเฮานี่วัดสันติสุขอโศกวราราม ขอให้เป็นพละปัจจัยเป็นเงินเป็นคำออกตนญาติโยมมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเด้อบัดนี้ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าว่าทั้งหลายเทวดาและทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในอากาศก็ดีอยู่ต้นไม้อยู่เสาศาลาก็ดีลอยอยู่บนอากาศเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าเบิงปู่โศกก็ดี จงบันดลบันดาลให้เกิดโชคลาภโภคทรัพย์นานาประการธนสารสมบัติปฏิภาณสมบัติมาก มีด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งของบริวารพร้อมพรั่งทรัพย์สินเงินทองเพชรนิลจินดา แก้วสาวาสิ่งแก้วแหวนแสนสิ่งแก้วแหวนล้านสิ่งทรัพย์สินคลึงคลาบริวารพร้อมพรั่ง ให้เป็นให้สมมั่งสมมีสมรวยสม สาสมสะสมสมสมจิตจำนงสมเจตนาสมปรารถนาสมท้วนสมประสงค์ ขอให้สมในสรรพสิ่งให้สำเร็จอุดมสมจริงโดยเร็วโดยพลันโดยพลันทันทีโดยทีทันใด สมดังวาจาตนตัวผู้ข้าทุกเมื่อทุกกาลและทุกเมื่อเทอญสาธุ
สาธุ
โชค เป็นปัจจัยขอรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งล่ะขอให้แม่นๆตรงๆนะปู่เด้อ
วันที่หนึ่งกันยา
เออรางวัลที่หนึ่ง
หกสี่
กันยาหกสี่นี่ล่ะสิฮอดสิถึงนี่ ขอให้แม่นๆเด้อปู่เด้ออย่าให้เสียชื่อวัดเฮาเคยให้แม่นๆผู้ข้าก็ได้มา
ให้เคยได้เคยถือคือเก่า
บวชนำปู่ ก็ได้ละ สัจจะกับปู่ว่าปู่ให้ทั้งบนทั้งล่างถือกว่านั้นผู้ข้าก็เลยมาบวชมาบวชให้แล้วก็ ผู้ข้าก็มาบำเพ็ญมารักษาอยู่นี่บ่ได้หนีไปไส มานี่เพิ่นมา ขอเพิ่ง อ่าปัจจัยที่มาเฮ็ดมาสร้างก็ขอให้อำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปู่โศก เทวดารักอยู่ในเขตนี้ก็ดีผู้ที่มีตบะมีเดชะมี บารมีสูงส่งไปซ่อมกล่องสลากไปเยี่ยมกล่องสลากเด้องวดนี้มันออกตัวใด อย่าให้มันเคลื่อนไปไกลให้อยู่กับตัวของที่ปู่ให้ล่ะ ขอให้เป็นจริง ดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเด้อปู่เด้ออาสาธุ
เอาให้ปู ขาไล่ปูประกายเพชรกับปูดำสร้างท่องนะให้คือเก่าเคยให้แม่นๆ
อืม ผู้ขาไล่เฮาเด้อผู้แม่นๆเนี่ยมาบอกเด้อปู่เด้อ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขลตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเปละเทจักขาเมตลุวนะขหเนเคหาวทุมหิเขเตภุมาจายันตุเทวาสาลธาลวิสเมยัคขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเก ยังมุนิวลวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอยัมปทันตา ธรรมสวนกาโลอยัมปทันตาธรรมสวนกาโลอยัมปทันตา พอจบสักเคธรรมคตตามบทบาททั้งคำอัดคำเปและคาถาขออัญเชิญเทพยดาเจ้าเท่าเทวา จงเสด็จลงมาจากบนสวงสวรรค์ชั้นวิมานบนทั้งสิบหกห้องท่องบนในชั้นฟ้า ขอเชิญลงมาถูกแห่งหนเพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในพิธีมงคลตามยุคคนโบราณมีนานมา ทั้งโลกพบนามมาพบจบลำเนาบนยอดเขาท้องทะเลบนเวหาทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พระสุธาในเคหาอาลานลาบจรดหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพญาวาสุครีผู้มีฤทธิ์ตั้งแต่ทิศบุรพามาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีญาณ จงมาบันดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนาคานั่นเทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินภารกิจอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาเหินเดินภูผาปางเสด็จลงแล้วตรงลงมา สู่พื้นพระสุธาปัตตภีปางเสด็จประทับคอยยับยั้งเสด็จลงตรงนั่งประทับที่เพื่อให้จิตให้ใจในพิธี เนื่องในงานวันนี้จะมีการอัญเชิญ เจ้าที่เจ้าวัดเจ้าวาเทวดาและทั้งหลาย มาช่วยก่อสร้างวัตถุมงคลในวัดเราแห่งนี้เพื่อจะเป็นสร้างพุทธบูชาธรรมบูชาเป็นพระสังฆจาย ในวัดขอให้สำเร็จลุล่วงขอโชคลาภจากปู่ของเราจงมาช่วยบันดลบันดาล ให้แม่นๆเด้อปู่เด้อสามตัวบน สองตัวล่างนะปู่เด้อเขียน สามตัวก็ได้เอาสามตัวบนนี่แหละ ขอให้ปู่เขียนแม่นเด้อสาธุ